ลำก็มาหัวก็มีนะครับนะใช้ลำ8หัว2เนาะ
จริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะเล็กนะแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากเพิ่ม limit ตัวเองให้มันเพิ่มมากขึ้นไง
จริงๆเนี่ยคุณเติร์ดเนี่ยส่งรูปมาให้หมอแล้วถูกไหม
ใช่ครับผม
หมอดูแล้วเดิมก็ใหญ่อยู่แล้วยังถามอยู่จะเติมทำไมนะอะไรเงี้ยแต่ก็
ครับ ครับ อยาก
ใหญ่แล้วมันก็ไปต่อได้ใช่ไหมคุณเติร์ด
ได้ครับได้
แต่ไปเลยแล้วก็
อยากดูว่ามันได้แค่ไหน
อยากรู้ไปได้ขนาดไหน
ใช่
จุดไหนที่อยากจะให้หมอเน้นให้เป็นพิเศษไหม
ผมอยากได้หัวที่มันใหญ่ขึ้นนิดนึงครับหัวนะ
อ๋อ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้นะครับเนาะ
ครับ แล้วก็ลำส่วนลำให้มันตรงมาก
โอเคนี้เติมเรียบร้อยแล้วลำก็มาหัวก็มีนะครับนะใช้ลำ8หัว2เนาะโอเคก็หลังจากที่เราเติมแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเปลี่ยนทันทีนะแล้วก็ตัวฟิลเลอร์แต่ละตัวเนี่ยอยู่ได้หลักปีอยู่แล้วนะครับกี่ปีก็ขึ้นอยู่กับตัวที่เราใช้เท่านั้นเองนะเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่เติร์ดหน่อยว่าเติมหัวเจ็บไหม
โคตรจะไม่เจ็บเลยครับสบายมากสบาย
โอ้ เรียกว่านั่งเล่นโทรศัพท์จนเพลินไปเลยนะครับนะแล้วก็
แทบจะนอน
แทบจะนอน อยากให้พี่เติร์ดฝากนิดนึงว่าเอ้ยคนที่เขาดูอยู่ดูเพจมาแบบเดือนนึงแล้วแบบยังลังเลอยู่อย่างเงี้ยครับฝากหน่อยครับ
อยากฝากว่าใครอยากควยใหญ่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ให้เจ็บอย่างที่คิดอยากหัวบานควยใหญ่ขนาดไหนก็ปรึกษาหมอได้เลยครับผม
โอเคขอบคุณพี่เติร์ดมากนะครับตรงใจสุดๆเลยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ